ด่วนล่าสุดศาลพิพากษายกฟ้องคดีดีเจแมนใบเตย Forex 3D ยกฟ้องดีเจแมนและใบเตยไปติดตามเรื่องราวกันได้เลยค่ะสืบเนื่องจากคดีของดีเจแมนพัฒนพลกุญชรและนักร้องสาวใบเตยสุธีวรรณทวีสินได้ตกเป็นผู้ต้องหาในคดีฉ้อโกงแชร์ลูกโซ่ Forex 3D จนต้องเข้าไปอยู่ในเรือนจำตามที่ได้รายงานข่าวไปก่อนหน้านี้เกี่ยวกับเรื่องนี้ล่าสุด 26 ธันวาคม ณ ศาลอาญามีการนัดฟังคำพิพากษาคดีฉ้อโกงแชร์ Forex 3D ที่พนักงานอัยการฝ่ายคดีพิเศษ 5 เป็นโจทยื่นฟ้องโดยคดีนี้ก่อนหน้านี้นางสาวสุธีวรรณศาลให้ประกันตัวเพียงคนเดียวตีราคาประกัน 5 ล้านบาทพร้อมติดกำไล EM กระทั่งเวลาประมาณ 11:35 น.ศาลอาญาอ่านคำพิพากษายกฟ้องนายดาริยังฮุยไซ สัญชาติสิงคโปร์จำเลยที่ 1 และนายพัฒนพลกุญชรหรือดีเจแมนจำเลยที่ 2 และนางสาวสุธีวรรณทวีสินจำเลยที่ 3 ชี้เส้นทางการเงินโยงไม่ชัดเจนภายหลังศาลยกฟ้องทั้งสองคนกอดกันและร้องไห้ยกมือไหว้ขอบคุณศาลสำหรับดีเจแมนจะได้รับการปล่อยตัวในวันนี้ค่ะที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพส่วนใบเตยให้ปลดกำไล EM ทันที